ไอเอากาแฟเหมือนเดิมครับป้าครับ
อ้าวนี่กาแฟดำกินอยู่เป็นเมนูเดียวหรือไงคนกินไม่เบื่อคนทำเบื่อนะจ๊ะ
ขอโทษครับเดี๋ยววันหลังผมใส่ สั่งกาแฟใส่นมก็ได้ครับ
อุ้ย มีสติไหมนี่กาแฟใส่นมไม่ใส่นมกาแฟดำเหมือนกันหมด
อ้าวเหรอ
แล้วมองหาอะไรเมื่อกี้มองหาอะไร
ก็ลูกสาวป้าไม่มาช่วยเหรอครับวันนี้
ให้ไปส่งกาแฟทำไมมีอะไรรีบไปก่อน
เปล่าครับเปล่ารักนะครับป้าครับ
แม่ กาแฟเย็นหวานน้อย
ตัวเบลเลอร์เบลลานหวานน้อย
อ๋อ งั้นกาแฟน้อยหวานร้อยไปเลย
เออนี่แหละตัดขา แต่หมอจะหาเจอหรือเปล่าไม่รู้นะ ว่าไหนหัวแม่โป้งตีนอันไหน หน้า
นี่ถ้าไม่ติดว่าลูกสาวสวยนะกูยัดหน้าแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แม่
เอานี่ไปตัดขาเลย
ขอบคุณครับจะให้ตัดขานะตัดได้แต่ให้ตัดใจอย่างลูกแม่ทำไม่ได้หรอก
ไอ้
เฮ้ย พวกมึงมานี่ดิ
ฮะ
มานี่ดิ มึงทำอะไรกันเนี่ย นี่กูยืนฟังมาสักพักแล้วกูถามจริงอะ มึงมีศักดิ์ศรีเลยเหรอวะเฮ้ยมึงจำแก๊งเราไม่ได้เหรอวะแก๊งสามก๋อยไงวันก่อนที่ตีอนุบาลตามหมีไงวะไล่กระทืบเด็กอะที่มันเอานมมาแดกโชว์พวกเราอะแล้วเราไล่เตะมันเตะมันแล้วเราเงยหน้าขึ้นมาเจอพ่อมัน รัดซัดพ่อมันควักไปอีกอะพวกเราเก่าขนาดไหนวะมึงยอมได้ยังไงวะ
มึงเขียนบทเองปะเนี่ย
ไม่รู้กูถมไปก่อนเผื่อไม่ได้ใช้ไง
ช่วงนี้ช่วงนี้พี่ทำงานเยอะเกินไปวะพี่
กูทำงานน้อยแล้วแต่กูไม่เข้าใจว่ามึงให้คนอื่นมึงยำศักดิ์ศรีพวกเราได้ไงวะ
ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
รู้เหี้ยอะไร
ร้านเนี่ยลูกสาวก็สวยมาก
ใช่
สวยแบบวิ้งเลยไม่รู้จักกับน้องลาเต้อะ
นี่กูถามจริงนะ แม่หน้าอย่างเงี้ย ลูกสาวสวยเหรอ
มาก
เอางี้นะก่อนที่จะเห็นหน้าลูกสาวเขากูอยากเห็นหน้าผัวเขาก่อน ใครเนี่ยแม่ค้าปากก็จัดสวยก็ไม่สวยมึงบ้าเปล่า
เดี๋ยวรอดูก่อนลาเต้เนี่ยหน้าคมเหมือนกาแฟขาววิ้งเหมือนนมสดถึงชื่อลาเต้ไงพี่
เนี่ยมันหลอกกู กูอยากรู้เหมือนกันแม่งสวยแค่ไหนวะ
แม่มาแล้วจ้า ขอทางหน่อยนะจ๊ะ
สวยเหมือนแม่มานี่เร็วลูก
ส่งครบหมดแล้วจ้ะแม่
อืมเก่งมากเลยจ้า
เฮ้ยไปด่าเขาเหรอ
อะไร
ใจเย็นๆดิมุ่งเลยเหรอ
ไปด่าอะไรแล้วกูอยากแดกลาเต้
ไปคุยเขาไหม
เฮ้ยเอาดิคุยดิ สวัสดีครับแม่
ใครแม่
เอ้าแม่มึงครับ
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงคุยเขาดีๆ
คุยเขาดีๆ
แม่ครับ พอดีว่าเพื่อนทานร้านนี้บ่อยแล้วบอกว่าร้านนี้ รสชาติดีเพื่อนเลยลองชวนมากินดูครับเนี่ยพอเพื่อนกินปุ๊บเพื่อนเต้นเก่งเลยแม่เคยเห็นอาเชอร์ปะครับตื้อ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  ตื้อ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 
ดิ้ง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 
เป็นไงครับแม่แม่ไม่ฮาเลยครับ นี่อุตส่าห์เตรียมเตรียมมาเลยนะแม่
แม่ไม่รู้จักอาเชอร์เหรอฮะ
รู้จักแต่นี่ไผ่พงศธร
โอ้ แม่ครับเอ่อ ผมรบกวนขอโอเลี้ยงสักแก้วได้ไหมครับแต่ถ้าโอเลี้ยงหมดไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมเลี้ยงน้องเองก็ได้ครับ
นี่
เลี้ยงเองได้จ้า
ปิ้วๆ เอา
เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนบางที
แม่
ฮะ
รอดสิ ไอ้ทั้งหมดที่ยืนสี่สิบห้าสิบคนผมก็เลี้ยงหมดแหละ
โอเลี้ยงนะจ๊ะ
อุ้ยโอเลี้ยงจ้ะ
เดี๋ยวหนูชงเองจ้ะ
เอาเลยลูก
อุ้ย น้องชงด้วย
โอเลี้ยง
น้องชงด้วย
ใส่น้ำตาล
อืม
ใส่ครีมเทียม
เฮ้ย สูตรที่กูกินน่ะ ไม่มีทั้งน้ำตาลทั้งครีมเทียมเลยนะ
แล้วก็ใส่นม
นม
อืม
อืมโอเลี้ยงที่กูกินไม่มีนมนะเพื่อน
เขาอาจจะทำพิเศษสำหรับคนพิเศษหรือเปล่า
เออ limited
เออ
อือแล้วน้ำก็เย็นด้วย
อุ้ยน่ากินสดชื่น
อืมไม่มีอะไรละลายเลย
กินลง
ได้แล้วจ้ะ
โอ้โห
โอ้ย เหมือนรายการตอนดึกๆเลยอะชงลงไปแก้วหยิบอีกแก้วขึ้นมา
ก็อย่าไปรู้สิ
เอออย่าไปเล่นรู้ก่อนสิ เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
จะกินเหรอ
อืม
แป๊บนึงนะ
อืม
ไหนบอกว่าเฉียวเฉียว
ก็ไหนบอกมึงจะหลบไง
เต็มรูเลย เต็มรูเลย
ไหนมึงบอกมึงจะหลบไง
ไม่เหมือนที่นัดไว้นี่หว่า
ศีรษะรสกาแฟอยากกินไหม
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เป็นไรมึง
พี่เขาดูง่วงนอนหรือเปล่า
โอ้ยตายแล้วอันนี้ไม่ใช่ง่วงนอนแล้วครับตาเหลือกน้ำลายฟูมปากแล้วผมว่ามันจะตายแล้วครับเนี่ย
แม่แต่ว่าพี่เขากินโอเลี้ยงนะแล้วเขาจะง่วงนอนได้ยังไง
เอ้ยแต่เดี๋ยวที่ใส่น้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลเนี่ยเป็นเกลือ
โอ้
แล้วน้ำนี่ไม่ไม่ใช่เนี่ยนี่ น้ำซักผ้าคีริ้ววะนี่ไม่ใช่
โอ้โหเฮ้ย
น้ำปลาคีริ้วด้วย
แล้วนี้กล่องพีคเลยครีมเทียมไม่ใช่นะนี่ผงซักฟอกผงซักฟอก
โอ้ยแล้วมึงไปเอามาวางบนรถทำไม
เป็นพ็อป
พากูไปหาหมอ
เอากาแฟแก้วไหมพี่เอา
ไม่แดกแล้วไปหาหมอ
ไปหาหมอ
ไปโรงพยาบาลก่อน
มันก็กินได้นะ
ใช่แม่หนูว่าหนูก็ใส่ถูก
ลองชิมสักอึก เอา ลองชิมดู อร่อยปะ เฮ้ยเราเหมือนพี่สาวน้องสาวกันมากกว่าแม่ลูกอีก อืม เออ อร่อยจริงๆร้านเรา อืม เย้
แม่เสียให้หมดแม่เขาเหนื่อยไงขายของทั้งวัน
เฮ้ย อืม อืม